ช่วงนี้
ความหวัง
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือรถ
อืม อืม อืม
นำเงินนำทองมาให้ได้
หรือว่าญาติเยอะอะไรเงี้ยญาติโกโหติกา
หรือแม้แต่เจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ร้านค้า
อ่า อืม
ขอพรท่านดีๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณนี้ครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตาและวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนนี้ครับ
วาร์ปทะลุชะตา ครับช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับยังไงฝากดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ดูแลส่วนรวมด้วยครับใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้ดังใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเธอ
ครับผม
ชาวราศีพฤษภภาระก็ยังเยอะเหมือนเดิมเพราะราหูก็ยังอยู่พุธก็ยังอยู่แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือช่วงนี้
ดาว อืม มีดาวอาทิตย์มาแล้วก็มีดาวศุกร์ที่มีย้ายออกจากเรือนจากที่ทับตัวอยู่ นะ
ก็ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ถือว่าเงินเนี่ยน่า จะแหมน่าจะดีมากเพราะว่าเป็นราชาโชคด้วยนะแล้วก็การดาวอาทิตย์เนี่ยเป็น
เจ้าเรือนพันธุ
เรือนพันธุโอ้โหซึ่งแบบว่า
ช่วงนี้
ความหวัง
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือรถ
อืม อืม อืม
นำเงินนำทองมาให้ได้
หรือว่าญาติเยอะอะไรเงี้ยญาติโกโหติกา
หรือแม้แต่เจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ร้านค้า
อ่า อืม
ขอพรท่านดีๆ
อืม
จะนำโชคลาภมาให้
อืมอันนี้ก็ถือว่าแบบว่า
นำเรื่องเงินเรื่องทองมาให้ได้อย่างดี
ถือว่ามีเกณฑ์ดีมากเลยนะครับเพราะว่าดาว
แล้วก็มีเกณฑ์ มีถ้าเกิดจะได้โชคได้ลาภในเรื่องเงินเนี่ยจะมาจาก แสงสว่าง
อืม
ทำบุญหลอดไฟดีมากของคนเกิดลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้
อืม อืม อืม
เพราะว่าบางทีดวงก็มืดมัวเพราะราหูทับอยู่
อืม
พอมีดาวอาทิตย์มาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ลองแก้เคล็ดโดยการทำบุญหลอดไฟ
อืม อืม
อาจจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมาบ้างนะครับ
อืม อืม แล้วก็อาจจะมีเรื่องถ้าคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ย คือตอนนี้คือดาวอังคารที่เป็นเดือนคู่แล้วก็เป็น
ไปอยู่ภพ
ภพวินาศด้วยนะไปสู่ภพศาสตร์ชะ
สหัชชะ ช่วงนี้ก็
ก็มีโอกาส
มีติดต่อไง
มีโอกาสได้ติดต่อ
มีติดต่อ ไปหาคู่เดินทางไปหาคู่หรือมีไปเที่ยวกับคู่
อ่า อ่า อ่า
เดินทางท่องเที่ยว
อืม
กับคนรักกับคู่ครองกับเพศตรงข้าม
อืม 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 อันนี้ก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น
ก็มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น
ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
รู้สึกเดือนนี้จะไม่เที่ยวทิพย์นะเดือนนี้รู้สึกเที่ยวจริงนะเดือน
น่าจะเที่ยวจริงมีโอกาสได้เที่ยวจริง
มีโอกาสได้เที่ยวจริงแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดไปรถส่วนตัว
แล้วก็
2-3 คนก็ไม่เป็นไรมากเขาไม่ได้
อ่า อ่า
ถ้าไม่ได้ไปคุกคีอะไรเยอะแยะ
อ่า
กับคนหมู่มากก็ถือว่าโอเค
แล้วก็อีกการหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะไป ไปอยู่ใน
เรือน
เรือนสหัชชะนี่แหละ
คู่กับดาวอังคาร
โอ้โห
ทีนี้แหละโอ
ความสุขอิ่มเปี่ยมร้นนะ
เต็มไปด้วยการเดินทางท่องเที่ยว
อ๋อรู้สึกว่าน่าจะมี
โอ้โห
happy
น่าจะมี happy และจะเดินทางเยอะยิ่งกรกฎานี่เดินทางเมามันและแต่ละทริปนี่สนุกมาก
ความ อ่า
ไม่รู้ไปไหนแต่คงไปได้แถวๆนี้คงไปเยอะไม่ค่อยได้ มันก็ยังสถานการณ์นี้อยู่
แม้จะไม่ไปไกลมากแต่คงไม่ใช่การเที่ยวทริปละนะเป็นการที่เที่ยวจริงๆระยะสั้น
เริ่มออกจากมโนมาสู่เรื่องจริงแน่ๆ
อันนี้ก็ ขอให้ชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีนะเพราะแนวโน้มก็จะโอเคอยู่นะครับ
ครับ
แม้จะดาวพุธเกิดดาวราหูทับตัวเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับอะไรล่ะการสื่อสาร สัญญาอะไรอาจจะดูแปลกๆอาจจะดูต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆเนี่ย
มันต้องระมัดระวังเรื่อง เอกสารเรื่องการเทรดต่างๆ
อืม
แต่ช่วงนี้ที่ดีก็คือตัวเราถ้าเป็นคนขายหรือเป็นคนนำเสนอกับดีเขาจะเชื่อเราง่ายอย่างไม่
อืมอ่า อ่า
มีเหตุผล
ใช่ใช่ใช่อันนี้
แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายที่ไปเป็นผู้บริโภคหรือเป็นลูกค้าเนี่ยเราต้องดูดีๆจะเคลิ้มง่ายจะตกลงง่ายไปนิดหนึ่ง
อ่า อาจจะเคลิ้มง่ายไปนิดนึง อืม อืมอันนี้ก็
จะตกลงปรงใจซื้อหรืออะไรง่ายไปนิดหนึ่ง
อ่า อันนี้ก็ต้องระวังตัวนิดหนึ่งครับ นะอันนี้ก็
จบ
จบเพียงเท่านี้
แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมชาวราศีพฤษภก็น่าจะคึกคักยิ่งกว่านี้
อืมโอเคครับ
วันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ